สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นเกม เกมนี้เลยนะครับผม เกมนี้ผมชอบมากเลยนะ จริงๆ อะ ลองเปิดเสียงก่อน บางทีเสียงมันก็ดังเกินไปนะ โอ้โห แม่ง ทำไมหน้าจอต้องส่ายวะ อู้ อู้ ได้คีย์การ์ดมาหนึ่งอัน แล้วก็ต้องไปหาคีย์การ์ดไปอีกอันหนึ่ง เย้ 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 กูจุติกลับมาละ ไปตรงนั้นก่อนละกัน โอ้ shut the fucking, shut the fucking, shut the fucking. เอามาดิ ทำไมมันต้องมีคูลดาวน์ในการหยิบ อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย หน้าจอมันจะบั๊กครับ อุ๊ย เมื่อกี้เกือบไปแล้วเปล่าวะ โอ้ เดินกันไปขบวนเลย ไปลักกันมาจากไหนวะนั่นน่ะ ไปลักกันมาจากไหน อีกสักแป๊บพี่จะร้องนะครับน้อง พี่จะร้อง โอ้ เข้าไปเลย มันมีอัปเดตอะเกมนี้ เมื่อกี้ไม่เห็นอะไรนะครับผม เมื่อกี้ผมผ่านด่านแล้ว อีเวท ปกติมันไม่มีอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ ปกติไม่มีตัวเหี้ยนี่ไม่ใช่เหรอ ไอ้ มันมาจากไหนวะเนี่ย ไอ้ เรียบร้อยฮะ ตาย โคตรโง่ แล้วคลิปหน้าต่อไปผมจะเล่นเกม Little Nightmare พูดจริงนะผมจะ Little Nightmare โอ้มันตามมาติดๆยังไงมันไม่เคยตามกูมา นี่ที่เดิมปะวะ อ๋อแล้วกูก็เพิ่งมาเห็น <coughs> กูละท้อใจ ชิบหายแล้วทางตัน ทางตันนี่ทางตัน เราต้องไปหาไฟอ่ะ อู้ ต้องไปอยู่ทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย เมื่อกี้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นโอเค don't care don't care don't care เกมนี้ก็ easy นะ หรือเปล่าเอ้ยทำไมมันเดินช้า ขอให้กูได้เก็บกุญแจเถอะขอให้กูได้เก็บกุญแจเถอะเด็กเขี้ยมึงลากมาหาพ่องไอสัตว์ พ่อง อู้ตายต่อหน้ากูเลยแล้วไฟไปกระดับจริงด้วย ขอให้กูได้เก็บกุญแจเถอะ please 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 ใจ please please ตรงนี้บอกโอ้ การ์ตูนสลาแคทอู้การ์ตูนแคท ชิบหายแล้วแม่งกูเดินช้ามากกูเดินช้ามากกูเดินช้ามาก เดินช้ามาก เพื่อนกูลากมาให้เอาป่ะ เสียวหลังชิบหายเลยเสียวตูดเสียวตูดเสียวตูดอะตูดอะตูด ไปเลยเฮียทางไปทางไปทางไปขอให้กูดิขอ please please please
ร้อน
เย้ อย่างน้อยกูก็ผ่าน
อ้าว อุ้ยให้โตนตังทำไมอ่ะ
อ๋อลูกจะไปยังไง อะไรอะการ์ตูนแคท
โอ๊ยแม่โอน
บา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 อาจจะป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 า
ตาโอนตังให้พี่อุ้ยก่อน
มันหนีอะไรมาวะ มันหนีอะไรกันมาอีกเนี่ย เออไฟดับดับไฟติดไฟดับดับติดติดดับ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 ติดติด เฮ้ยตรงไหนคือทางออกวะ ตรงนี้ไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่ตรงนี้ปะไม่ใช่ตรงนั้นคือทาง โอ้ยเหี้ย หากุญแจครบแล้วยังไม่พอ ต้องมาหาทางออกด้วยเนี่ย ไอ้ชิบหาย ไฟ เดินตามไฟดีกว่า ไฟไหนติดติดดับดับๆ กูเดินวนเปล่าวะ กูเดินวนชัวร์เลย ตรงนี้ปะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยทางเก่าไอ้สัส แล้วกูต้องไปตรงไหนวะเนี่ย จำไม่ได้ละ มึงเหล่ตาดู อุ้ย กี้มันเห็นอะไร โอเค กูได้เห็นจริงๆละ กูจุติกลับมาละ ก็ไปทางไหนวะ เฮ้ย ตรงนั้น ตรงนั้น ใช้คีย์ หนี หนี หนีไปแล้วเว้ย ควาย Fuck you Cartoon Cat, fuck you, fuck you Backroom. มา แล้วมันจะไปยากอะไรวะ แค่กระโดดหลบ เอ้ย ชิบหายไรเหี้ย อะไร ไปตรงนี้ วิธีการผ่านด่าน ก็คือตามเพื่อนไปครับผม เพื่อนเจอชิบหาย เพื่อนเราชิบหาย เราก็จะไม่สนนะผม เราก็จะวิ่งอยู่ดี เหมือนเพื่อนคนนี้เขาจะรู้นะครับผม นำพาเราไปหน่อยเพื่อน โอเค ขอบคุณมากครับเพื่อน มันรู้ได้ไงวะ เค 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 พากูไปที่ไหนก็ได้ตอนเนี้ย ทำไมมันมืดขนาดนี้เนี่ย โอ้ย เหี้ย หันมาทีไร ตกใจหน้ามึงทุกที มันจะหยุดพูดได้ยังวะ อะ ยังไม่ปลดล็อกให้กูอีกเหรอ อ้าว ขออยู่ในนี้สักพักได้ไหม ใครมันดับไฟวะไอ้เวร แน่ใจว่าจะไปฆ่า
อยู่ไหนอุ้ย จะทำอะไรอ่ะ เดินใครอ่ะ แล้วจะกินข้าวไหม แม่จะได้ทำ ไม่กินแม่จะได้ไม่ต้องทำ ไม่ทำ ไม่กินใช่ไหม
โคตรน่ากลัวเลยเนี่ย แล้วมันหันตามกู แล้วมันหันตามกูด้วยนะไอ้สัส แบ็ครูมแม่งน่ากลัวจริง แกเป็นคนปิดไฟนะ อย่าให้กูรู้ แต่ไม่อยากกินเลย
ไม่กินข้าวป้าไม่ต้องทำ ได้ไม่ต้องเหนื่อย
ต้องเปิดไฟแล้ว เฮ้ย ตรงนั้นใช่ทางออกปะ เอาใช่นึกกรี๊ดเลย ไปโดนชนใคร ต้องใช่ มันต้อง เพราะกูหาทางออกมาประมาณ 1 ล้านปีเนี่ย โอ้ย เหี้ย มึงเอาสปีดมาหาพ่อเหรอ เกณฑ์ อุ๊ย เอาทางไหนวะ ทางนี้แล้วกัน ทางมันโล่งดี เฮ้ย yes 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 double yes double yes Yeah guys, oh my god, god, oh my god, oh my god มาเลย มาเลย เฮ้ย กูนี่มันเก่งจริงๆ กูแค่เจอทางบางทางไอ้เหี้ย เฮ้ย อ๋อ เสร็จสมบูรณ์ไอ้เหี้ย ออกมา เบลทออันหล่อเท่ กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย มีแค่ส่วนน้อยที่จะรู้ว่าทางออกอยู่ตรงไหน โรงงานเนื้อสัตว์ จะไปยากเลยไม่ใช่โรงงาน โอ้โห มันฉลาดซะด้วย ฉลาดซะด้วยนี่ มันไม่ฉลาดหรอกจริงๆอะ จะไปยากแล้วไม่ใช่หลบมันเนี่ย เฮ้ย ลิฟต์ ลิฟต์ มันคือลิฟต์ มันคือลิฟต์ ไม่ ไม่ no no ไม่รอดได้ไงวะไอสัตว์ สัตว์นรก ไอสัตว์นรก ไอสัตว์นรก แค่อย่าไปโดนอีโมจิมันก็พอ โอ้ โอ้ fuck โอ้ fuck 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 โอ้ยเหี้ย ต้องไปฝั่งนั้นปะวะ fuck ไอ้เหี้ย ผมกัน ตอบโต้ ยาว แล้วก็แฮมแฮม แฮมแฮมมาพ่อง ล็อก ดูสิ ใครตัดสินใจเข้าใกล้ฉัน หาเนื้อสามชิ้น ที่หรูหรา อย่าทำอะไรตลกตลก มึงอะอย่าทำเหี้ยอะไรตลกตลก มึงบ้าเปล่าไอ้ชาย จะโดนฆ่าหาตายอยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ให้กูไปหาเนื้อสามชิ้น ต่อยกูสักหมัดไหมเหี้ย โอ้ย เชี่ยอีโมจิไอ้สัตว์ มา มา มาฆ่ากูมา มาฆ่ากู รู้สึกเหนื่อยใจ โอ้ย มันมาจริงด้วยว่ะ กูถูกฆ่าโดยคนหัวเราะ แต่เมื่อกี้กูเห็นเนื้อ กูเห็นเนื้อ อี กูเกลียดอีโมจิ กูเกลียด ถ้าเกิดเจออีโมจิตรงนี้แสดงว่าเนื้อสัตว์อยู่ใกล้ๆ อะ ไม่รู้อะ เก็บก่อนแล้วกัน มันต้องการเนื้อสัตว์ไปทำแมวอะไรวะ สัตว์ทำแมวอะไรวะ ถูกฆ่าโดยคนหัวเราะ หัวเราะมาไอ้เวร กูขำกับมึงด้วย ไป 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 อีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นเดียว please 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 โอ้ย กูเถอะ please please ให้กูเถอะ please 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 ตรงนี้ละกัน ตัวตรงนี้จะมึน โอ้ย เหี้ย เจออีโมจิแทน เอาเนื้อเหี้ยอีโมจิก่อนได้ปะวะ อุ้ย สัตว์ แม่งอยู่ใกล้กันแน่เลย ทำเหี้ยอะไรตลกตลก มึงอะทำอะไรตลก อุ้ย อุ้ย เจอเนื้อเฉย เหี้ย อุ้ย อุ้ย Double kill Double kill ก่อน Oh my god, oh my god, oh my god เอามาละแบบ ก็ตามมาดิ ก็ตามมาดิ อย่าทำเหี้ยอะไรตลกกันตลกไอ้สัส มึงอะ มานี่ เอ้า ให้ไปแล้ว ให้ไปแล้ว ไอ้ควาย ให้ไปแล้วไอ้เหี้ย ไปต่อเลย เออ ได้แล้วเหรอ <laughs> ชนะเฉยอะครับน้องๆ วันนี้พี่มันโหดนะ มันอีซี่จังวะ แค่กระโดดข้ามมันจะไม่ยากเลยเว้ยชาย โอ้โห ครั้งนี้อยู่ในน้ำเลย แล้วครั้งนี้เหมือนจะไม่เห็นเหี้ยเลยด้วย กูผ่านไปกี่ด่านวะ เฮ้ย จะเสร็จแล้วนี่ จะสมบูรณ์แล้ว เฮ้ย ปลา ไอ้เหี้ย ปลา ไอ้สัตว์ สมกับเป็นน้ำจริงๆ เพราะเจอปลา เอ้า อยู่ไหนวะไอ้สัตว์ กูรู้กูต้องไปทางไหนอะ ตรงนี้สีเหลือง สีเหลืองแรงฤทธิ์ แรงฤทธิ์สีเหลือง เฮ้ย ไอ้พวกสีเหลืองอะใช่ ทางนี้ก่อนแล้วกัน สีเหลืองกูเชื่อใจว่าเป็นสีแห่งความทอง ด่านนี้แม่งกระโดดไม่ได้ แย่ตรงโดดไม่ได้นี่แหละ แย่ว่ะ เหี้ย แม่งกระโดดไม่ได้สัส ตรงนั้น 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 เผื่อจะมีทางออก กระพริบแบบนี้ใช่เลยเหี้ย ตรงนั้นเปล่า ตรงนี้มีขนแตก ไม่ใช่ละ โอ้โห ไอ้เหี้ยตู่ปะนั่นน่ะ ไอ้เหี้ยตู่ เฮ้ย มันไม่ได้ตามกูมา ตรงนั้นใช่ปะ กูว่าใช่ มันต้องใช่อะ มันต้องใช่อะ สักทางเนี้ยแหละ เอา กูไปฝั่งนี้ดีกว่า เชื่อฝั่งนี้ ฮะ โล่งแจ้ง แจ้งโล่ง โอ้โห ไอ้เหี้ยรอดได้ไงวะไอ้สัตว์ กูนี่มันเก่ง โอเค กูไม่รอดละ ไปฝั่งนั้นดีกว่าไอ้เหี้ย สีทองนี่หว่า ไม่เชื่อใจสีทองแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ย นอนสีทอง นึกว่าสีทองจะนำความโชคดีไหมกู แม่งด่านนี้ต้องเปิดไฟตลอดไอ้เหี้ย บางทีเปิดไฟแล้วแม่งบั๊กด้วย เกมนี้มันต้อง แบบนี้มันต้องเน้นแดช ตอนนี้กูวิ่งทางตรงแล้ว สีทองอีกแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันมีทางให้กูไปนะ เหมือนจะมี เอา ไม่มี อุ้ย นี่มันทางกลับนี่หว่า ไม่สนใจอะ จะไปฝั่งกู ไอ้เหี้ย ไปทุกที่ไอ้สัตว์ ไปทุกที่ โอ้โห วนกลับมาที่ จบพาร์ทแต่เพียงเท่านี้แหละ